นี่ก็สิเป็นคลิปที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอเพิ่นต้าวกันไปเตะตะกร้อนั่นล่ะอันที่ฉันบ่ได้ไปนำนั่นล่ะฉันสิพากวางใดดีวะ <laughs> เอาเอาเบิ่งตามภาพก็แล้วกันที่เพิ่นไปเนาะเพิ่นก็ลงแบบว่าลงสมัครลงแข่งไว้ก็แข่งทางพุ่นล่ะทางเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นล่ะฉันก็จำบ่ได้ว่าบ้านหยังเพิ่นก็ได้ต้าวลูกน้องต้าวทีมงานกันเต็มรถอัดยัดค่ะไปฮอดแม่นบ่ก็สิไปเขียนลงสมัครก่อนนั่นล่ะอันนี้ก็สิเป็นสนามของเขาเด้สิสิพากันมาเตะมื้อนี้เนาะอู้หญิงฉันอยากสิบอกว่าแดดนี่แดดบ่คักเลยสมาชิกที่พากันมาในมื้อนี้แม่นบ่ก็ต้องเป็นคนที่มักตะกร้อค่ะมักตะกร้อเท่านั้น <laughs> มื้อนี้เพิ่นไปเพิ่นก็ไปพ้อลูกเพจพ้อ เอฟ ซี พร้อมเด้และนี่คือกับข้าวช่วงเช้าค่ะสิพากันกินก่อนเอาแห้งก่อนเดี๋ยวสิบ่มีแห้งเตะอันที่เพิ่นพ้อลูกเพจพ้อ เอฟ ซี แม่นบ่เพิ่นก็ทักเด้ข่อยว่านึกว่าแม่นเจ้าแบบว่ามักเตะแบบออกกำลังกายซื่อๆเห็นเมียเจ้าจ่มในคลิปปัดใดเจ้ามักเตะแบบถึงขั้นมาแข่งเลยบอกว่าซั่นว่าแล้วที่ฉันถามมื้อนี้แม่นบ่ว่าไปน่ะไปแบบใดนางก็บอกว่าไปเบิดมื้อหญิงคำว่าไปเบิดมื้อก็คือถ้าแพ้แม่นบ่ก็สิกลับตั้งแต่รอบแรกนัดแรกเลยอาจสิกลับแต่เช้าหรือว่าสายๆจังซี่นะแต่ว่าชนะก็ต้องเตะไปเรื่อยๆประมาณนี้แหมฉันเห็นสนามแล้วเนาะฉันก็คิดในใจสาธุฝนตกห้ามมันได้แม่ <laughs> ฉันนี่มันบ่ดีคักเนาะอันนี้ก็ระวังล่อเขาลงแข่งแม่นบ่พากันนอนเอเดอลาดและนี่ค่ะถึงขั้นตอนการแข่งการเตะแล้วแล้วใส่บัดนี้ใส่ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอน่ะเอาฉันก็บ่เห็นเอานั่นเด้เสื้อสีขาวๆเบอร์ยี่สิบสองนั่นเด้
เอา
<laughs> ก็มีหลายคนแอบเป็นห่วงฉันแม่นบ่ว่าอย่าจ่มให้เขาหลายเรื่องเตะตะกร้อนี่แล้วเขาสิเบื่อเขาสิหนีเขาสิไปหาคนใหม่เด้เขามักอันใดก็ให้มักนำเขาแน่เปียงโอ้ยเอาจริงๆเด้อคันเว้าเลี้ยงจ่มเลี้ยงตะกร้อนะจ่มตั้งแต่พุ่นค่าเก้าปีที่แล้วจนฮอดซุมื้อนี้จ่มยามใดก็ห้ามมันบ่ได้เด้ล่ะก็ให้มันไปคือเก่า <laughs> มันเลิกกันบ่ได้ดอกค่ะซุมื้อนี้แฮงมีอีหยังรวมกันค่ะให้มันพัวพันให้มันฆ่ากันอยู่นี่ล่ะให้มันแบบว่าจมปักกันอยู่นี่ล่ะมันไปจากกันบ่ได้ดอกฉันกับมันน่ะเรื่องใดคะเรื่องใดฉันสิยอมให้มันปล่อยไปเสวยสุขแต่มันผู้เดียวคะลูกเต้าเด้าดากภาระอีหยังต่างๆก็ต้องรับผิดชอบซอยกันค่ะแต่ว่าก็บ่ได้มีภาระอีหยังดอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดที่สร้างมานำกันแหมมันก็ต้องซอยฉันเฮ็ดเด้สิมาถิ่มบัดบ่ได้ฉะนั้นมึงไปใส่บ่ได้ดอกค่ะดึงหัวส่งมึงไว้ <laughs> บ่ก่อนแก้วก่อนค้ามแล้วเบิ่งนี่ไปแซงให้ฝนตกห้ามเขาแล้วเบิ่งหญิงเอ้ยแดดเปรี้ยงๆแดดดีบอกคักแต่ว่ามื้อนี้ไอ้ก้อนแก้วก้อนค้ำกับพกกันแดดของผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮาไปนำเด้วายผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮากันแดดนะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเด้หลอดละสองเก้าศูนย์บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วค่ะใส่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนพุ่นนะปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร จุกๆไปเลยแต่ว่าฉันว่าคงสิเบิดภายในหลอดเดียวเพราะว่าหยังตีมื้อนี้มันเอาไปทาโตเนาะเพราะว่าปกติกันแดดอันนี้หลักๆก็คือเขาเอาไว้ทาหน้าจังซี่นะเอาจริงๆเด้อคลิปนี้จะเป็นอุจุอาจะฉันก็บ่รู้ว่าสิพากไปจังใดเพราะว่าหยังตีกะคนบ่ได้มักตะกร้อแหมฉันเชื่อว่าลูกเพจหลายๆคนที่มีผัวเล่นตะกร้อเห็นแล้วก็สิเบื่อคือฉัน <laughs> แต่ก็ได้หาไม่พากไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาอุตส่าห์ไปแล้วก็ได้คลิปแล้วก็ตัดต่อมาให้อย่างดีคันสิบ่พากก็กะไลกะไลอยู่เพราะว่าหยังตีก่อนเขาสิไปก็ได้บอกเขาพร้อมนะนะเอาขาตั้งกล้องไปนำเด้อถ่ายคลิปมาพร้อมเขาก็เออเออคันสิบ่เอามาพากมันก็สิจังใดอยู่เนาะสูแล้วมื้อนี้ที่ไปแข่งแม่นบ่หญิงสี่โมงห้าโมงแลงก็ยังบ่ทันได้กลับมาเพราะว่าหยังตีเข้ารอบค่ะเข้ารอบแต่ว่านัดแบบว่าลึกๆนะเกือบสิได้ถ้วยน่ะเป็นหยังคือบ่ได้ว่าตีฉันโทรไปรอบประมาณสี่โมงแลงฉันโทรไปอาละวาดค่ะว่ามันนานกลับมันวางได้หูบ่เนี่ยย้อนเธอละโทรไปอาละวาดฉันฉันเลยบ่ได้ถ้วยว่าซั่นว่า <laughs> เอาสูผู้ใดสิคิดว่าแบบว่าไปเบิดมื้อมันสิไปเบิดมื้อเบิดค่ำแบบนี้แม่นบ่ล่ะฉันก็เลยบอกว่าต่อไปนี้นะอนุญาตให้ไปแบบเนี้ยไปโดนๆเที่ยเดือนละเที่ยก็ยังดีแต่ว่าห้ามไปแบบนี้ดูๆคันไปเตะแบบว่าหลังเลิกงานหรือว่ายามมื้อแลงจังซี่มันก็ได้อยู่ได้หญิง สองสาม ชั่วโมงแต่อันนี้อู้ไปเบิดมื้อเบิดค่ำหัวลีหัวแหลมฉันบ่โอเค